ท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ผมไม่ได้ลงคลิปมานานแล้วนะ วันนี้ผมก็จะมาลงคลิปนะครับ แมป เออ แมปอะไรนี่แหละ แมปนักวิทยาศาสตร์ฉีดยาเนี่ย ฉีดยานะครับ ผมพอดีผมเป็นร้อนในนะครับ ก็ผมขอโทษนะครับ วันนี้ผมไม่ได้อยู่ในห้องอัดคลิปนะครับ ก็คือผมอยู่ด้านนอกบ้านนะครับ อันนี้ก็จะได้ยินเสียงเปนอนนะครับ ขออภัยด้วยนะครับ ก็อันนี้ก็ได้ยินเสียงเพื่อนบ้านเขาด้วยนะครับ เพราะผมอยู่ด้านนอกนะ โอเค ไม่ต้องไปสนใจหรอก เรามาเล่นเกมมาเลย โอเค ครับ ก็ขอโทษนะครับ มือถือมันก็กระตุกกระตุกสักหน่อยครับ เพราะว่าพื้นที่มือถือมันอาจจะเต็มนะครับ ว่าจะซื้อใหม่ โอเค เราจะเอายาตัวไหนดีเอายาที่มันตลกตลกสักหน่อยครับ เอายาตัวนี้ดีกว่า เปลวไฟนรกโลกัน กระตุกมาก ใช้แบบพื้นที่มันเต็มนะครับ ผมต้องทำการล้างพื้นที่อยู่ โอเค ปกติมือถือผมมันไม่เป็นแบบนี้นะ แต่ว่าช่างมันเถอะ เล่นไปก่อน เพราะผมไม่มีตังค์ซื้อ ผมว่าจะซื้อแบบ เออ อะไรเนี่ย iPad ของ iPhone นี่แหละ เสียงเพื่อนบ้านเขาจะดังเกินไปนะครับ ก็ขอโทษด้วยนะ เสียงญาติ ญาติผมเองนะ มันอาจจะดังเกินไป ก็ไม่ต้องสนใจเขาหรอก ช่างเถอะ โอเค เราเล่นต่อ โอเค นะครับ ยาตัวนี้ฉีดไป ฉีดไปเลย โอเค พอเราฉีดเสร็จแล้วเราก็รอออกฤทธิ์ เรารีบออกไปก่อน โอเค กำลังเผาไหม้แล้ว ด้วยความรุนแรงมหาศาล ดูเผาไหม้หรือเปล่า โอ้โห ไหม้อย่างโคตรตึง โอ้โห ไหม้อย่างรุนแรง เราเข้าไปดูเราจะเป็นยังไง โอ้ ไม่ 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 ว้าย ไหม้เรียบร้อย อืม ตาย ก็ ก็วันนี้เราก็จะเล่นแบบนี้นะครับ ก็สนุกนะ ใครอยากเล่นแบบนี้ก็ไปหาเล่นได้นะครับ แบบนักวิทยาศาสตร์ ฉีดยาไวรัสอะไรนี่แหละ โอเค ก็เราก็จะเดินไปเอายาตัวใหม่ เดินไปเอายานะครับ ผมจะพาท่านพาท่านผู้ชมทุกท่านนะ เปิดไปผสมยานี่แหละ ผมจะลองเอายาตัวนี้ดู ยาตัวนี้มันเป็นยาอะไรวะท่านผู้ชม โอเค เราจะเอายาตัวนี้ไปฉีดดู มันคือยังไง มันคือยังไง ประตูปิดรัดหน้าแล้ว ก็ ก็จะสร้างเอ่อ หุ่นยนต์ตัวใหม่ขึ้นมา ขึ้นมาใหม่นะครับ เราก็จะฉีดยานะครับ ฉีดยา ฉีดยาแล้ว ฉีดยาแล้วก็เดินมาดูกัน ดูกันว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น โอเค ก็ เอายาตัวนี้ดูยาสีเขียว อันนี้เราจะเน้นสีเขียวนะครับ ผมก็จะฉีดยาตัวนี้แล้วผมก็จะจบคลิปเลยนะครับ มาเล่นแบบคร่าวๆให้ท่านผู้ชมหายคิดถึงนะครับ เราก็จะมาดูเฉยๆว่าถ้าตัวนี้มันเป็นอะไรขึ้นมาเป็นสัตว์ประหลาดมาผมก็ขอจบคลิปเลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ